แป๊บนึงใช่ไหม ไอ้ตรงที่มันเป็นรอยๆนี่มันก็จะแตก
อืม
แตกออกมาแล้วมันก็จะม
ยอดี
ยอดแทงออกมา แล้วข้างล่างนี่ก็จะเป็น
ราก
รากออกมา
อ๋อ
นี่นะคะ เราก็จะตั้ง นี่ เห็นไหม จะได้แบบนี้ โอ้ยมันเหมือนเน่าปะเธอ ก็ตรงที่มันเป็นขาวๆเนี่ยมันจะต้องปลูก เนี่ยเอาลงปลูกข้างล่าง เอาลงดินแบบนี้ ไอ้ที่มันเป็นแหลมๆเนี่ย เอาไว้ข้างบน ตัวเองดูออกไหม
อืม
เนี่ย ดูไม่ออกเหรอ เนี่ยที่มันเป็นแบบ ที่มันตั้งได้เอา
อืม
ไอ้มุมที่มันตั้งได้แบบนี้
อืม
เนี่ย นี่แหละเอาลงดินเลยแต่ถ้าแบบเราทำแบบเนี้ยมันอย่างนี้ไม่ได้
อืม อืม จ้ะ
เนี่ยที่มันเป็นฐานแบบเนี้ยขาวๆเนี่ย
อืม อืมมีทุกอันเลย
มีคนถามมา
อืม
ว่าให้เอาด้านไหนลง
ตรงนี้คือมีทุกอันเลย จะมีทุกต้นเลย
แบบนี้ก็จะเป็นแบบนี้
อ๋อเพิ่งเคยสังเกตเลย
ก็เอาตรงเนี้ยลง
อืม
ปลูกลงดินนะ ถ้าจะปลูกก็ปลูกลงดินแบบนี้เลย
อืม อืม
แต่หรือว่าถ้าจะแช่น้ำก็ เอาเนี่ย ที่เหมือนในคลิปอ่ะ
อืม
เดี๋ยวจะเอาลิงก์ไว้ด้านบน ให้ดูนะคะ เนี่ย แล้วก็เอาตรงเนี้ยแช่น้ำครึ่งลูก ตรงข้างล่าง ที่มันเป็นแบบเนี้ย เห็นไหม
ครึ่งไหนนะครึ่งไหนนะ
ครึ่งนี้เลย
อืมครึ่งของลูกเนาะ
ใช่ เพราะว่ามีคนถามเข้ามาไง
อืม
เดี๋ยวเขาจะแกะอันนี้ให้ดู อุ๊ย
อุ้ย
นี่มันจะเป็นแบบเนี้ย
อืม
บางคนที่เขาเอาไปเพาะแล้วเขาไม่รู้ไงว่าต้องเอาด้านไหนลง
อืม
มันจะเป็นแบบนี้
แล้วทำไมเราต้องแกะด้วย
ถ้าไม่แกะ อย่างถ้าเราแช่น้ำใช่ไหม แล้วถ้าเราไม่แกะ
อืม
มันก็จะทำให้เมล็ดเน่า หรือเป็นเชื้อรา
มันก็จะไม่ขึ้น
แต่ถ้าเอาลงดินอ่ะ คุณจะเอาฝังเลยก็ได้
อื
มัน
ม
นี่ มันก็จะเป็นขาวๆแบบนี้เห็นไหม
อืม
มันจะเป็น
อืมก็เหมือนแกนมันเนาะ
แบบนี้ เอาด้านนี้ลง แล้วตรงนี้มันก็
อ๋อไอ้แกนตรงนี้ที่มันออกมาต่อกับ ไอ้ตรงฝักมันใช่ไหมเนี่ย
ไม่รู้ แต่ที่แน่ๆคือถ้ามันแช่ไปได้สักแป๊บนึงใช่ไหม ไอ้ตรงที่มันเป็นรอยๆนี่มันก็จะแตก
อืม
แตกออกมาแล้วมันก็จะม
ยอดี
ยอดแทงออกมา แล้วข้างล่างนี่ก็จะเป็น
ราก
รากออกมา
อ๋อ
นี่นะคะ เราก็จะตั้งแบบนี้
อืม
อันนี้มันตั้งไม่ได้นะ
อืม
นี่ เอาด้านนี้ลง
อืม
ถ้านี่ตูด ด้านนี้ก็จะเป็นรากออกมาค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ